ไม่ใช่เดียวนะ ในโลกใบนี้ มันเป็นพิษที่มันจะมีพิษอเมริกา ที่มันทำให้เกิดการถ่าย แล้วจริงๆส่วนหนึ่งร่างกายมันตั้งใจจะระบายพิษ แต่ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไม่พร้อมเป็นคนระบาย แบบนี้คือมันบางทีมันพลาดได้เนาะ พลาดได้นะ ก็อาจจะต้องอย่างนี้ ก็ตอนนี้นะครับที่ผมคุยกับคุณหมอ เอาไม่เป็นไรไปได้ถือว่า ได้เรียนรู้เนาะ โอเค มันมีอีกหลาย พูดเหมือนไม่ใช่นี่เหมือนเป็นพวกชาวบ้าน
คนงานเนี่ยคนงานรับจ้างเนี่ยหมอ
คนงานรับจ้างที่ป่าไม้นะ
อ๋อคนงานรับจ้าง
หมอกำลังอเล็ก อะไรนะอะไร
อยู่ตรงนี้ เล็กๆเนาะใช่ไหมจริงไหม
หลอดหูได้เราขายหลอดเสื้อผ้าเลย
เอาลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเห็ดสีขาวนะครับที่มันจะ อันตรายนะครับ ตัวที่กินได้เนี่ยคือจะก้านจะกลวง คือจะมีร่องอากาศอยู่ นะครับแต่สรุปพวก Amanita phalloides นะครับซึ่ง Amanita phalloides เนี่ยก็เราสังเกตเลยภาพจะคล้ายๆกันจะเป็นสีขาวแล้วก็ลักษณะให้ประชาชนนะครับก็ ขอให้ระมัดระวังในการรับประทานและกันพวกเห็ดต่างๆพวกนี้นะครับ ในกลุ่มที่สีแบบนี้ ครับก็วันนี้นะครับก็ได้รับแจ้งจากทางตึกอายุรกรรมนะครับว่ามีผู้ป่วย มาที่โรงพยาบาลน่าน2รายนะครับเกิดจากการที่รับประทานเห็ดพิษ นะครับซึ่งก็จากการสอบถามนะครับก็พบว่า มีการกินเห็ดพิษกันเนี่ยอยู่3คนนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านป่าไม้นะครับซึ่งก็จะมีลูกทีมอยู่ซึ่งเป็นชาวบ้านที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับก็ได้ มีการที่ไปหาเห็ดในป่าซึ่งบริเวณที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตำบลบ่อเกลือซึ่งตำบลบ่อเกลือเนี่ยจะมีพวกเห็ด ที่เป็นเห็ดละโงกหินแล้วก็เห็ดโม่งโก้งตีนตันอันนี้กลุ่มเดียวกันนะครับเป็นเรียกว่าเห็ดกลุ่มที่เรียกว่า Amanita มันจะสามารถสร้าง Amanita toxin ขึ้นมา และตัว Amanita toxin เนี่ยนะครับก็จะมีพิษต่อตับและไต ทีนี้เขาก็ปรากฏว่าไปเก็บมาแล้วเขาเข้าใจว่ามันจะมีเห็ดละโงกหิน เป็นเห็ดคล้ายๆเห็ดไข่ห่านที่สามารถกินได้อยู่ ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายกันมาก ทีนี้ปรากฏว่าเขาก็ไม่ทราบนะครับ เขาก็เก็บมาและก็มาต้มมาทำอาหารกินกัน ปรากฏว่าผู้ป่วยเนี่ยก็มีรายหนึ่งเนี่ยกินค่อนข้างมากหน่อย อีกรายเนี่ยกินน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็มีอีกรายคนที่ไปเก็บเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นกินน้อยที่สุดนะครับก็